เวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับ
ขอบคุณป้ายไฟด้วยครับทุกป้ายเลยขอบคุณนะครับที่รักกันมาสิบเอ็ดปีเต็มแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจให้ครับศรรามน้ำเพชรและศิลปินในทีมงานทุกท่าน
เป็นขวัญใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน
ไอ้หนูยอดอัจฉริยะประจำยุคประจำประเทศไทยศรรามลูกท่าเรือครับ
ครบเลยครับ
คนจนต้องทนเหงา
ปรบมือหน่อยครับผม
ใจ อย่างนี้รักเพียงข้ามปีก็มีอันลม สลาย ไม่นึกไม่ฝัน ว่ามันรวดเร็วง่ายได้มันยากที่ต้องทำใจ ส่งเธอไปตามหาความฝันเคยวาดไว้ สองเดือนแล้วยังไม่เคยมีข่าวเงียบหาย เจอเธออีกครั้ง บนหนังสือพิมพ์เล่มใหญ่ได้เป็นดาราดังฝัน นางลืมเจ้าลืมฝั่งคลองเจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอยเจ้าลอย จากกัน ชาวสวรรค์ ไม่หายมามองชาวดิน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนคลับศรรามน้ำเพชรทุกๆท่านนะครับ ไอ้ขอเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ ให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากสวยๆ จากใจของพี่ที่ยังรักเธอเสมอ โชคดีแล้วเธอ ได้โบกโบยบิน ถ้าเธอได้ดี ลืมตนว่าคนเดินดินก็ยินดีด้วยนางลอย นางลืมเจ้าลืมฝั่งคลองเจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอยเจ้าลอย จากกั เป็นชาวสวรรค์ออกมาทั้งต้นเลยไม่หันมามองชาวดิน นางลืมเจ้าลืมฝั่งคลอง เจ้าลืมทุ่งทองเคยได้ครองความรักร่วมกัน นางลอยเจ้าลอย จากกันเป็นชาวสวรรค์ไม่หันมามองชาวดิน บนสวรรค์ต่างชายกับเรา ชาวดิน ขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้ย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ เสียงและก็รางวัลน้ำใจนะครับ มิวสิกต่อเลยก็ได้
โลนัด
ไปทางไหนพี่
มาหลังเวทีด่วนเลยนัด
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
น้องนัดมาหลังเวทีด่วนเลยครับน้องนัด
ขอบคุณมากนะครับแค่นี้ เธอมากับคำว่าใช่มาปรากฏกายอยู่ในใจฉัน เธอคือคนในความฝันที่รอมานานที่ยังขาดหายรสชาติความรักครั้งแรกช่างหวานน้ำตาลยังหายฉันมีนาทีนี้ได้ ขอบคุณขอบใจ นักหนา เธอมากับคำว่าใช่มาทำอะไรกับใจ ของฉัน เธอพาไปดูสวรรค์ก่อนจะพลักฉันตกเหวน้ำตา รับไม่ได้จริงๆเมื่อถูกเธอทิ้งมันโดนป่า ป่าฝนไม่เคยตั้งเขามา จู่ๆน้ำตาตกมาท่วมใจ คนแรกที่ทำให้รักคนแรกที่ทำให้ เจ็บ ขนาดหายใจยังเจ็บ คิดดูว่าเจ็บแค่ ไหน ขอบคุณที่หลอกให้รักเกลียดตัวเองนะที่หลงปักใจ ยิ่งมากับคำว่าใช่ เสี่ยงตายใช่เลยใใช่เลย เธอมากับคำว่าใช่และเธอก็ไปกับคำคำนั้น ที่เธอว่าเป็นสวรรค์แต่สำหรับฉันนรกอกเอ่ยฝนแห่งความช้ำยังสาดยังซ้ำไม่ซาลงเลยน้ำตาท่วมหนักกว่าเคยยังไม่รู้เลยเมื่อไร จะลบ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ คนแรกที่ทำให้รักคนแรกที่ทำให้ เจ็บ ขนาดหายใจยังเจ็บคิดดูว่าเจ็บแค่ ไหน ขอบคุณที่หลอกให้รักเกลียดตัวเองนะที่หลงปักใจ ยิ่งมากับคำว่าใช่ เจ็บเจียนตายใช่เลยใช่เลย เธอมากับคำว่าใช่และเธอก็ไปกับคำคำนั้น ที่เธอว่าเป็นสวรรค์แต่สำหรับฉันนรกอกเอ่ยฝนแห่งความช้ำยังซายังซ้ำไม่ซาลงเลยขอบคุณครับ น้ำตาท่วมหนักกว่าเคยยังไม่รู้เลยเมื่อไร จะลบ น้ำตาท่วมหนักกว่าเคยยังไม่รู้เลยเมื่อไร จะลบ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอ สวัสดีนะครับแฟนคลับศรรามน้ำเพชรนะครับ สวัสดีแฟนคลับทางด้านซ้ายและก็ทางด้านขวานะครับ ทางด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็ป้ายไฟนะครับของศรรามนะครับขอบคุณมากครับ น่ารักมากเลยนะครับ ไม่เห็นหน้าหรอกแต่น่ารักไว้ก่อน น่ารักอ่ะ ขอบคุณมากนะครับ ครับวันนี้นะครับก็เป็นคืนที่สองนะครับของงานวัดบันไดช้างนะครับและที่สำคัญวันนี้ก็เป็น birthday ของ พี่เบลนะครับพี่เบล ก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจกันนะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็มาชมกันในรูปแบบของคอนเสิร์ตนะครับก็จะมีเพลงเร็วๆนะครับมาให้รับฟังกันนะครับก็เดี๋ยวรับฟังเพลงต่อไปกันเลยแล้วกันครับมาเรามามันกัน เชื่อ เฮ้เฮ้เฮ้แหม ระวังระวังยอบนะครับแม่ญาติ เฮ้เฮ้
รับฟังจากเพจสอนรามนะครับในผลงานเพลงมาลัยน้ำใจ
มีอะไรจัดมาเฮ้เฮ้
เฮ้
เฮ้ เฮ้
โยกไปเนี่ยโยกไป
มามาสิมาเป็นแฟนพี่แล้วมาแม่มาเร็วเร็วไวไวมารักกันมาอย่าเพิ่งลาหัวใจสอนรำยังว่างขอเชิญลอยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นมาเดียก็พี่ก็มา โยกไปโยกไป มาลายลอยวนใจจองกันล้นคอชามมาลายน้ำใจที่ใต้เคยให้ล้นลามเรารักกันจริงจะทอดจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำสอนรามวันตา มันใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญเคยชมชื่นชวนไม่น่ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกันนาวาสวรรค์มารับจอมกันและกันดา ลูกหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนที่อายถึงแม้เรื่องใหญ่ เดี๋ยวนี้ เป็น
อาสีกับหกแดง
ไม่แปลว่าไม่เคยแข่งราคาเนียนโยกเนียนไปเนียนไป พี่มีชู้การก็รู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินกูรักไม่เหินลมลอยพี่ซ้ำน้ำพลอยสงสารพี่หน่อยนักการดา
แดนเซอร์ชุดนี้เต้นกันเปลือง
เฮ้ยนกก่อนมามาเฮ้ย เสียวขนจะมาฟาดนักร้องเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เสื้อแอร์ สอนรามโยกไปเลยโยกไปดูดูเขานี่
มาสิมาเป็นแฟนพี่เดี๋ยวมาแม่มาเร็วเร็วไวไวมารักกันใหม่อย่าเพิ่งลาหัวใจสอนรำยังว่างขอเชิญเลยช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียงมาเป มาเดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไอหรือมีหลานใหม่เดี๋ยวนี้ partner ที่รักอย่าเพิ่งดีท่าบอกไอตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้มีดีไม่แหกตา เป็นไม้มาหลายเวลาพอขาดถูกขาไปจำทนทุกข์รักทำถึงมีแฟนทำนอนเพ้อใครรักชายจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอจะซื่อจนเซ่อจะโอละเนอโอละชา ขอบคุณแฟนๆที่อย่างเดียวแน่นเป็นแฟนพี่ชาย สงสารก็ไม่เอาบุญเพราะทุกข์ที่ป้าทาสงสารที่นักขอบคุณช่วยรับการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องสีกา มามาเสียเป็นแฟนพี่มาไม่มา เร็วเร็วไวไวมารักกันมาอย่าเพิ่งลา หัวใจสอนรำยังว่างขอเชิญเราช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นมาเดีย ของพี่ก็มา เฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับอ่ะขอเสียงหน่อยนะขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยแล้ว
รับฟังเพลงต่อไปนะครับ
สนุกสนุกกันต่อเลยนะครับจากทีมงานสอนรามน้ำเพชร
แดนเซอร์ชุดนี้เต้นกันเปลืองขนเหลือเกิน
เออ เฮ้ย
หลุดให้หมด
ไหนเสียงเงียบแล้วขอเสียงหน่อย โอ้โหเจ๊ส้มเต็ม steam วันนี้ ส้มเสือโคร่ง
ความสนุกของเรายังมีอีกยาวนานนะครับรับชมกันเรื่อยๆ
เฮ้ย ทีมงานดนตรี ทีวีแบนด์ประจำทีมงานสอนรามน้ำเพชร อายุตั้งแต่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ
ยี่สิบไหนรุ่นพ่อกูแล้ว รับชมชุดต่อไปจากพระเอกศรรามพร้อมกับทีมงานด้วยนะครับ
ไปเสียงมา เสียงมา เสียงมา
อ่าเดินวนไปก่อนเดินวนไปก่อน เฮ้ เจ้า